สวัสดีครับ ผมได้รับข้อคิดเห็นจากสมาชิกท่านหนึ่ง ซึ่งท่านได้กล่าวถึงเรื่องของอั้งยี่ที่ได้ลงไปในคลิปนั้น โดยระบุว่าอั้งยี่นั้นเป็นที่มาของคำว่าเจ๊กกบฏ ซึ่งทำให้ผมได้ตอบไปว่าท่านต้องสืบค้นที่มาที่ไปของคำว่าเจ๊กกบฏนั้นซะก่อน ก่อนที่จะมาใช้คำว่าเจ๊กกบฏกับกลุ่มของอั้งยี่ ท้ายที่สุดแล้วก็เลยตัดสินใจทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อตอบคำถามว่าคำว่าเจ๊กกบฏนั้นในความเป็นจริงนั้นมีหลักฐานที่กล่าวถึงว่าการที่คนจีนจำนวนหนึ่งที่นับถือศาสนาอิสลาม กลุ่มนี้แหละถูกขนานนามกันว่าเจ๊กกบฏ และนั่นจึงเป็นที่มาของคลิปนี้ว่าจะมาเล่าเรื่องที่มาที่ไป สมัยเป็นเด็กๆเนี่ยผมก็ได้ยินแต่คำเรียกคนที่นับถือศาสนาอิสลามว่าแขก คนไทยจำนวนไม่น้อยเข้าใจเอาเองว่ามุสลิมหรือผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนั้นก็คือกลุ่มชนที่เรียกว่าแขก หรืออย่างน้อยก็ต้องสืบเชื้อสายมาจากแขก เป็นเพราะเข้าใจกันอย่างนี้มานานนี่เอง จึงทำให้เมื่อมีข่าวการจลาจลในประเทศจีน ที่เกิดขึ้นจากชนกลุ่มน้อยที่เป็นมุสลิม จนกระทั่งมีคนเสียชีวิตนับร้อยๆคน และหลายๆคนในช่วงเวลานั้นก็เริ่มสับสนและถามกันว่าที่เมืองจีนนั้นมีแขกด้วยเหรอ สับสนกันมากเนื่องจากหลายๆคนนึกไม่ออกว่าคนจีนหน้าตาขาวๆตาตีๆผมตรงๆ จะกลายเป็นแขกหน้าคล้ำๆตาโตๆผมหยิกศกไปได้อย่างไร ความเข้าใจว่าคนมุสลิมคือแขกไม่น่าจะเป็นคนเชื้อชาติอื่น ดูเหมือนจะเป็นความสับสนที่เกิดขึ้นเฉพาะในบ้านเราเท่านั้น การเห็นคนจีนเป็นมุสลิมไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เพราะหลายๆคนที่ผมได้พบได้เจอในประเทศไทยที่มีเชื้อสายจีน อยู่อาศัยในกลุ่มเพื่อนบ้านมุสลิมก็มีมากมาย ซึ่งบ้างก็เรียกว่าบ้านเจ๊ก บ้างก็เลี้ยงเป็ดทำมาค้าขาย เป็นบ้านจีนมุสลิม บางคนพอถูกเรียกว่าเจ๊กบ่อยๆก็โกรธ แต่คำเรียกที่นิยมใช้กันมาอย่างยาวนานก็คือเจ๊กกบฏ ก็เพราะหน้าตาเป็นคนจีนแท้ๆ แต่กลับนับถือศาสนาอิสลามหรือเป็นแขก ในเชียงใหม่เนี่ยผมเคยเล่าเรื่องเกี่ยวกับกาดจีนยูนาน ที่เป็นกาดที่เปิดเฉพาะช่วงเช้าวันศุกร์เท่านั้น ซึ่งแต่เดิมนั้นผมก็เขียนเป็นกระทู้ จนต่อมาก็นำมาทำเป็นคลิปเล่าเรื่องกาดจีนยูนาน หรือที่เราเรียกกันว่ามัสยิดบ้านห่อ ซึ่งอยู่ที่ซอยเจริญประเทศ ถนนช้างคลาน นั่นก็เป็นแค่ตัวอย่างของมุสลิมจีนที่อยู่ในเมืองไทยเท่านั้น ซึ่งในเชียงใหม่นั้นก็มีกาดที่มีพ่อค้าแม่ค้าและคนที่ไปเดินกาดย่านมุสลิมอื่นก็มี แต่เป็นช่วงเย็นๆซึ่งก็เปิดสลับไปมากับกาดแถวแถวแปดเก้าพลาซ่า เรียกว่าเจ้าของกาดเดียวกันผู้ค้าก็เลยโยกย้ายไปมาด้วย เอาเป็นว่าหากเราสืบค้นข้อมูลให้ย้อนหลังยาวนานสักหน่อย ก็จะพบว่าแผ่นดินจีนนั้นเป็นที่อยู่อาศัยของคนมุสลิมมานานนับพันปีแล้ว จีนมุสลิมเนี่ยประกอบไปด้วยคนหลายกลุ่ม ส่วนใหญ่เป็นชนกลุ่มน้อย บางส่วนก็เป็นชาวฮั่นที่เปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลาม มุสลิมในจีนส่วนใหญ่ มาจากชนกลุ่มน้อยประมาณสิบชนชาติ หากแยกเป็นกลุ่มใหญ่ๆแล้วก็จะได้ประมาณสองกลุ่ม นั่นก็คือเป็นเติร์กกลุ่มหนึ่งอันได้แก่อุยเกอร์ คาซัค คีร์กิส ตาตา ทาจิก อุซเบก และสุดท้ายก็น่าจะเป็นส่วนของเชื้อสายฮั่นนั่นเอง ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนั้นก็ได้แก่หุย ตงเซียง ซาลา และเป่าอัน คนมุสลิมจีนกลุ่มเติร์ก หน้าตาจะออกไปทางจีนผสมแขกขาว ก็เพราะว่า เขามีเชื้อสายเอเชียกลาง ในขณะที่กลุ่มฮั่นหน้าตาก็จะเป็นคนจีนแท้ๆ แถมยังพูดภาษาจีนแมนดารินได้อีกต่างหาก ความที่มุสลิมจีนมาจากชนหลายเผ่า ทำให้มีวัฒนธรรมหลากหลาย มีประชากรรวมกันไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านคน แต่ตัวเลขประชากรมุสลิมจีนนั้นไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่ เมื่อสอบถามไปที่ Islamic Development Bank หรือที่เขาเรียกย่อๆกันว่า ไอ ดี บี ก็จะได้ตัวเลขออกมาประมาณ แปดสิบ ล้านคน แต่เมื่อค้นข้อมูลจากเว็บไซต์ ก็จะอยู่ที่ สามสิบเก้า ล้านคนเท่านั้นเอง หากสอบถามจากทางการจีน ก็จะได้ข้อมูลที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านคน ซึ่งแบ่งเป็นมุสลิมเชื้อสายเติร์ก สิบเอ็ดจุดแปด ล้านคน ส่วนใหญ่หรือประมาณ สิบ ล้านคน ก็จะเป็นชนเผ่าอุยเกอร์ ส่วนเชื้อสายฮั่นที่พูดภาษาจีนกลาง มีอยู่ประมาณราวๆสัก สิบสอง ล้านคน ส่วนใหญ่หรือประมาณ สิบเอ็ด ล้านคนเนี่ยจะเป็นชนเผ่าหุย มุสลิมที่เข้าไปอาศัยอยู่ในแผ่นดินจีนตั้งแต่ยุคแรกๆของอิสลามนั้น โดยผ่านเข้าไปทางเอเชียกลาง ทำให้มุสลิมจีนอาศัยอยู่หนาแน่นทางภาคตะวันตก โดยส่วนใหญ่นั้นอาศัยอยู่บริเวณเทือกเขารวมทั้งแถบทะเลทรายด้านตะวันตกเฉียงเหนือ อยู่รวมกันในเขตปกครองตนเองที่เราเรียกกันว่าซินเซียงอุยเกอร์ หรือเขตที่มีปัญหากระทบกระทั่งกันระหว่างรัฐบาลกับชาวบ้าน จนทำให้คนบาดเจ็บล้มตายกันอย่างมากมายนั่นแหละครับ และนอกจากนี้ ยังมีอาศัยอยู่มากในเขตปกครองที่เรียกว่าเขตปกครองตนเองหนิงเซี่ยหุย อีกทั้งยังพบจีนมุสลิมอาศัยอยู่ในที่ราบภาคกลาง แถบแม่น้ำเหลืองก็มีกานซู่ ซิงไห่ เหอหนาน เหอเป่ย ซานตุง และยูนนาน ซึ่งที่กล่าวมาเนี่ยเขาก็อยู่ติดกับพม่า รวมทั้งทางแถบเมืองใหญ่ ชายฝั่งทะเลตะวันออกของจีน ไล่กันไปเรื่อยๆจนถึงเกาะไหหลำ ก็พิจารณากันดูว่า อย่างกรุงปักกิ่ง ซึ่งเป็นเมืองหลวงเองนั้น ก็มีมัสยิด อยู่มากถึง หกสิบแปด แห่ง และมีมุสลิมอาศัยอยู่เกิน สองแสนห้าหมื่น คนเข้าไปแล้ว และหากเราได้มีโอกาสเดินทางไปที่เขตปกครองตนเองหนิงเซี่ยหุยของจีน ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนกลางค่อนไปทางเหนือของประเทศ ก็คงจะตื่นตาตื่นใจ ที่ได้เห็นคนจีนพูดภาษาจีนแท้ๆแต่นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งก็มีอยู่มากมายเต็มไปหมด ดังนั้น ที่เคยสงสัยว่าคนจีนมีมุสลิมกับเขาด้วยหรือ หรือที่เราไปเรียกล้อเขาว่าเจ๊กกบฏนั้น เป็นที่จะต้องเลิกสงสัยกันสักทีนะครับ คนจีนมุสลิมในพื้นที่แถบนี้ ล้วนเป็นชนเผ่าหุย ซึ่งเป็นคนเผ่าเดียวกันกับเผ่าอุยเกอร์ที่เกิดปัญหากับรัฐบาล ชาวเผ่าอุยเกอร์นั้นเนี่ย อาศัยอยู่ทางเขตปกครองตนเองซินเซียอุยเกอร์ ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศ ส่วนเรื่องความขัดแย้งระหว่างชนเผ่าอุยเกอร์กับรัฐบาลกลางนั้น เราคงไม่จำเป็นต้องไปทำความเข้าใจในที่นี้ เพียงอยากจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับคนจีนมุสลิมสักหน่อยเท่านั้น ผู้ที่ค้นพบทวีปอเมริกาคนแรกน่ะ ไม่ใช่คริสโตเฟอร์โคลัมบัส แต่เขาเป็นแม่ทัพเรือชาวจีนต่างหาก แม่ทัพเรือท่านเนี้ยเขาพบอเมริกาเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งก็ก่อนโคลัมบัสถึง เจ็ดสิบ ปีทีเดียว ซึ่งตรงกับรัชสมัยสมเด็จพระนครินทราธิราช หรือเจ้านครอินทร์แห่งราชวงศ์สุวรรณภูมิกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะครับ และที่น่าสนใจก็คือแม่ทัพเรือจีนท่านเนี่ย ท่านก็เป็นจีนมุสลิมเชื้อสายฮั่น ซึ่งมีนามว่าเจิ้งเหอ ซึ่งเราเราท่านท่านก็รู้จักกันดีในชื่อว่าซานเป่ากงหรือเราเรียกกันว่าซัมปอกงนั่นเองนะครับ น่าแปลกไหมครับว่าซัมปอกงที่มีศาลเจ้าปรากฏอยู่มากมายทั่วดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งในดินแดนสุวรรณภูมิเนี่ยอย่างเช่นที่วัดปนัญเชิงหรือวัดเชยอยุธยา ที่แท้ท่านก็เป็นจีนมุสลิมที่บุคคลในอดีตและปัจจุบันนับถือกันมาก นอกจากนี้ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าภาคใต้ของประเทศไทยนั้น รับศาสนาอิสลามมาจากสองแหล่ง ซึ่งก็คือทางสายอาหรับกับสายจีน ทางจีนก็คือทางเจิ้งเหอและลูกน้องของท่านเนี่ย ที่ไม่ใช่ใครอื่น ว่ากันว่ามุสลิมไทยทางภาคใต้ หากมีชื่อนำหน้าว่านิกหรือวัน คนเหล่านี้สืบเชื้อสายจากเจ้าผู้ครองนคร ที่เป็นมุสลิมเชื้อสายจีน ส่วนข้อเท็จจริงนั้นจะเป็นอย่างไรในเรื่องนี้ ผมเองก็ไม่ยืนยัน เนื่องจากได้ยินได้ฟังมาอีกต่อหนึ่งจากคนมาเลเซีย นอกจากนี้ยังไม่น่าเชื่อนะครับว่าในประเทศมาเลเซียนั้น มีมุสลิมจีนอยู่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน ส่วนใหญ่ก็เป็นจีนที่เปลี่ยนศาสนา อีกส่วนหนึ่งที่สืบเชื้อสายมาจากทางจีน ในประวัติศาสตร์ย้อนหลังไปได้หกร้อยปี ซึ่งนั่นก็คือยุคของเจิ้งเหอนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ตั้งใจที่จะทำขึ้นมาเพื่อจะตอบคำอธิบายว่าเจ๊กกบฏนั้นเขาไว้เรียกคนกลุ่มใด แต่ไม่ได้เรียกคนที่เป็นอั้งยี่ในเมืองไทย ดังที่เพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ในคลิป YouTube เกี่ยวกับอั้งยี่ ผมอยากให้เข้าใจว่าเจ๊กกบฏนั้น ได้ถูกเกิดขึ้นและได้เรียกกลุ่มคนที่ไปนับถือศาสนาอิสลาม ในแผ่นดินของจีนนั่นเอง ส่วนเมื่อเล่ามาถึงตอนสุดท้ายที่ได้กล่าวถึงเจิ้งเหอนั้น แล้วก็คนจีน แล้วก็กล่าวไปถึงเรื่องของชุมชนจีนยูนานในกาดจีนยูนาน ในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก็เป็นความตั้งใจว่า จะทำคลิปเล่าเรื่องว่า ท่านเป็นอย่างไรอยู่ที่ไหน งั้นคลิปนี้ สวัสดีครับ